กันที่จังหวัดลำปางบ้างนะคะ คนลำปางร่วมแสดงน้ำใจ คนลำปางไม่ทิ้งกันนำถุงยังชีพนะคะ ช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 พร้อมมีการมอบชุด PPE ค่ะให้บุคลากรทางการแพทย์ นายสุทนดีสุขใสผู้จัดการเขตลำปางบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนพร้อมคณะนำข้าวสารอาหารแห้งอาหารกระป๋องอาหารกึ่งสำเร็จรูปน้ำมันพืชขนมขบเคี้ยวนมกล่องพร้อมดื่มนะคะหน้ากากอนามัยกระดาษทิชชู่และน้ำดื่มสะอาดรวม150ชุดส่งมอบให้กับจังหวัดลำปางเพื่อนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรค COVID-19 โดยนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นผู้รับมอบขณะเดียวกันค่ะได้นำชาวบ้านผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุและผู้พิการที่กำลังประสบปัญหาได้รับความเดือดร้อนหนักจำนวน 20 รายเข้ารับมอบสิ่งของในครั้งนี้ด้วย โอกาสเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ชุด PPE จำนวน 150 ชุดจากครอบครัวโอบายาชิและครอบครัวซูมีลังนะคะเพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่จังหวัดลำปางประกอบไปด้วยโรงพยาบาลลำปางและโรงพยาบาลชุมชน 12 แห่งที่ตั้งอยู่ในเขตท้องที่อำเภอต่างๆทั่วทั้งจังหวัดลำปาง